โอเคนะครับอยู่ผม NesKung กันอีกแล้วนะครับวันนี้อาจจะพูดเสียงค่อยๆหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วย ก็โอเควันนี้จะมาแจก Minecraft Windows 10 ไม่ใช่ Minecraft 4 in 1 นะครับก็คือใน1ตัวเกมนี้ก็จะประกอบด้วยมอดแสงเงา1อัน แล้วก็ อะไรวะภาษาไทย1อันมีเสียงเพลงด้วยเป็น3อันละแล้วก็เป็น Minecraft Windows 10 ด้วยนะครับโอเค ก็วิธีตั้งค่าภาษาไทยเนี่ยก็กดตรงรูปโลกครับโอเค เลื่อนลงมานี่ครับผมได้ตั้งไว้แล้วนะครับโอเค เข้าเลยครับก็เดี๋ยวผมเข้าให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ ผมว่าก็ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ โอเค แต่ที่ผมอาจจะแหลกหน่อยโอเค นี่ครับ Minecraft Windows 10 นะครับจะดูอยู่ข้างล่างนะครับก็ มีรูปหัวใจด้วยโอเค ก็ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาแจกง่ายๆนะครับก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าผมจะมารีวิวอะไรก็ เตรียมดูได้เลยครับโอเคสำหรับวันนี้บายครับเย่